สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนออกนะครับ กับการคำนวณตัวเลขนะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราจะมาดูสูตรนี้กันนะครับ สูตรนี้เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ ตัวเลขหลักร้อยนะครับ จะได้ตัวเดียวแบบนี้นะครับ หลักสิบก็จะได้ตัวเดียวเช่นกันนะครับ เราไปจับคู่กับหลักหน่วยนะครับ มีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ เลขจะได้งวดละ 3 ชุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ ก็คืองวดหน้านะครับ เราจะคิดเราคำนวณได้เลขตัวไหนบ้างนะครับ เรามาดูวิธีการคิดการคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับผม วิธีการคิดการคำนวณนะครับ สูตรของเรานะครับ เรานำปีพศมาตั้งคำนวณนั่นเองนะครับ ใครที่ดูเป็นประจำนะครับ ปีพศนะครับในตำแหน่ง 5 6 8 นะครับ เราตั้งในตำแหน่งหลักร้อย หลัก10นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ เราตั้งแค่ 6 8 ข้างหลังก็พอนะครับ ทีนี้ตำแหน่งที่เราต้องจำนะครับ ดูดีๆนะครับ ไปดูหลักร้อยก่อน หลักร้อยนะครับ ให้ทุกคนวงไปที่หลักแสนของรางวัลที่ 1 ตัวนี้ จุดแรกนะครับ จุดต่อไปดูเลขท้ายครั้งที่ 1 หลัก 10 ตรงนี้ ไปบวกหลักหน่วยครั้งที่ 2 เลขท้ายนั่นเอง นี่คือตำแหน่งหลักร้อยนะครับ จุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณทุกงวดเราใช้จุดนี้นะครับ ส่วนหลัก10นะครับ ให้วงไปที่หลักหมื่นของรางวัลที่ 1 ตรงนี้ และก็หลัก10กับหลักหน่วยของรางวัลที่ 1 เช่นกันนะครับ ทุกครั้งนะครับ หลัก10ใช้จุดนี้ ส่วนหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับ วงไปที่หลักแสนรางวัลที่ 1 ไปบวกหลักพันรางวัลที่ 1 ตรงนี้ ตรงนี้บวกกันนะครับ และอีกจุดหนึ่งไปดูเลขหน้าครั้งที่ 1 หลักร้อยตรงนี้ ทุกครั้งนะครับในแต่ละหลักนะครับ เราใช้จุดนี้นี่คือหลักร้อย นี่คือหลัก10และนี่คือหลักหน่วยนั่นเองนะครับ วิธีการตั้งตัวเลข 2 มาตั้งตรงนี้นะครับ6บวก2ได้ 8 มาตั้งตรงนี้นะครับ และก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเลข 5 มาตั้งแบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งหลัก10นะครับ เลข 1 ตัวนี้มาตั้ง แล้วก็8บวก8ได้ 16 มาตั้งตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นเลข 7 นั่นเอง แบบนี้นะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับ2บวก3จะได้ 5 เราก็มาตั้ง 5 ตรงนี้ และเลข 8 เรามาตั้งแบบนี้ วิธีการบวกตัวเลขนะครับ ให้ทุกคนบวกลงมานะครับ2บวก5ได้ 7 8บวก6ได้ 14 นะครับ แล้วเอา7บวก4ได้ 11 คือ 1 นะครับ ค่อยเพิ่มเป็น 2 เพิ่มเป็น 3 เพิ่มเป็น 4 และเพิ่มเป็น 5 นั่นเอง เลขทั้งหมดจะมี 5 ตัวนะครับ ในตำแหน่งหลักร้อยนั่นเองนะครับ ส่วนคู่หลังนะครับยังไม่ต้องบวกนะครับ1บวก5จะได้6นะครับ6บวก6ได้ 12 นะครับ และ6บวก2จะได้ 8 8 เป็น 9 เป็น 0 เป็น 1 และเป็น 2 แบบนี้ มี 5 ตัวเช่นกันนะครับ ส่วนหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับ5บวก6 11คือ1นะครับ8บวก8ได้16ตั้งเลข6 1บวก6นะครับจะได้เท่ากับเลข7นะครับ พอได้7แล้วนะครับให้ทุกคนนะครับเพิ่มครั้งละ2แต้มนะครับจะได้เลข9และเลข11คือ1นั่นเองไม่มีตัวทดนะครับเพิ่มครั้งละ2แต้มแบบนี้ เราฟันธงหลักหน่วยไปที่7 9 1นั่นเองนะครับทีนี้เราจะไปเลือกหลักร้อยกับหลักสิบมานะครับหลักละ1ตัวเท่านั้นนะครับมาวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราฟันธงเอาไว้ เลขจะได้3ชุดเท่านั้น นะครับ วิธีการฟันธงตัวเลขนะครับคู่สุดท้ายที่เราตั้งไว้ตรงนี้ให้เราบวกกันแบบนี้ แบบนี้นะครับ5บวก8ได้13 3ตัวแทน8นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับคู่สุดท้ายบวกกันแบบนี้7บวก8 15นะครับ5ตัวแทน0นะครับแบบนี้ คำว่าตัวแทนนะครับผมอธิบายทุกงวดนะครับผลบวกของ5นะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนั่นเอง นะครับ3บวก5ได้8 8บวก5 13นะครับ5บวก5ได้10คือ0 0บวก5จะได้5เราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับ วิธีการฟันธงตัวเลข ให้เราดูข้างบนกับข้างล่างนะครับ ตัวไหนที่มาพร้อมกันนะครับตัวนั้นจะเป็นตัวที่เด่นที่สุดนั่นเองจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวด ฟันธงเลข3ไปที่หลักร้อย จะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดแบบนี้ฟันธงเลข0นะครับไปที่หลัก10นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาจับคู่กันเราก็เอาเลข3เลข0ตัวนี้ มาวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราฟันธงเอาไว้แบบนี้นะครับ307 309และ301นั่นเองเลขก็จะได้งวดละ3ชุดแบบนี้ ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดถัดไปนะครับ วันที่2พฤษภาคมคำนวณออกวันที่16พฤษภาคมงวดนั้นกองสลากเขาตักมาเลข309นะครับ309นะครับแบบนี้เราฟันธงเลขถูกต้องนะครับ30แล้วก็หลักหน่วยจะมีเลข9ตัวหนึ่งตรงนี้ แบบนี้เราถูกรางวัลได้นะครับ3ตัวข้างหน้าเป็นลุ้นกันเอาเองนะครับรางวัลที่1นะครับ งวดถัดไปเราจะคำนวณอีกนะครับเราก็ไปจดข้อมูลตามกองสลากออกให้ถูกต้องตามที่ผมแนะนำเอาไว้นะครับปีพศมาตั้ง หลักร้อยหลักสิบตั้ง3หลักส่วนหลักหน่วยตั้งแค่2หลักแบบนี้ จุดเดิมนะครับหลักร้อยวงไปที่หลักแสนของรางวัลที่1ตัวนี้ หลักสิบครั้งที่1เลขท้ายนะครับไปบวกครั้งที่2หลักหน่วยตัวนี้ ตรงนี้บวกกันนะครับ ฝั่งหลักสิบนะครับวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่1นะครับและหลักสิบหลักหน่วยนะครับรางวัลที่1ใกล้ๆกันนะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงหลักแสนไปบวกหลักพันตรงนี้ และอีกจุดหนึ่งนะครับเลขหน้าครั้งที่1หลักร้อยตรงนี้ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเลข2เราก็มาตั้ง นะครับ6บวก1ได้เท่ากับเลข7มาตั้งนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลข0นะครับตรงนี้ นะครับเลข0ตัวนี้มีที่ไปที่มานะครับเดี๋ยวใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขเดี๋ยวจะบอกให้ว่าเลข0ตัวนี้มายังไงนะครับ เลข5มาตั้ง0บวก9ได้9มาตั้งนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้สำคัญนะครับงวดนี้เป็นเลข2มาตั้ง แบบนี้ นะครับ ฝั่งหลักหน่วยนะครับ2บวก1จะได้3มาตั้งตัวนี้ นะครับเลข1มาตั้งตัวนี้ วิธีการบวกเหมือนเดิมนะครับบวกลงมานะครับบวกกันได้7บวกกันได้3นะครับ7บวก3ได้10คือ0นะครับ0เพิ่มเป็น1เป็น2เป็น3แล้วก็เป็น4แบบนี้ครบ5ตัวเราก็หยุดนะครับ5บวก5ได้10คือ0นะครับ9บวก6ได้15 0บวก5จะได้5 5เพิ่มเป็น6 6เพิ่มเป็น7เป็น8แล้วก็เป็น9แบบนี้ มีทั้งหมด5ตัวเช่นกันนะครับส่วนหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับ3บวก6จะได้9นะครับ1บวก8จะได้9นะครับ9บวก9จะได้เท่ากับเลข18ก็คือ8นั่นเอง เพิ่มครั้งละ2แต้มจะได้10คือ0นะครับเพิ่มครั้งละ2แต้มจะได้เลข2นั่นเอง ฟันธงไปที่หลักหน่วยนะครับมีทั้งหมด3ตัวแบบนี้ เพิ่มครั้งละ2แต้มนะครับทีนี้เราจะไปฟันธงหลักร้อยกับหลัก10มาหลักละ1ตัวเท่านั้นนะครับ วิธีการฟันธงนะครับเราก็เอาคู่นี้บวกกันก่อน คู่สุดท้ายนะครับ0บวก8ได้8 8ตัวแทนเป็นเลข3นะครับผลบวกของ5นั่นเองนะครับ ตัวนี้2บวก8ได้10คือ0นะครับ0ตัวแทนเป็นเลข5หรือว่าบวก5นั่นเองนะครับ ทีนี้เลขทั้งหมดจะมี5ตัวนะครับเราสามารถที่จะคัดมาแค่ตัวเดียวได้ เราเลือกตัวที่มาพร้อมกันนะครับข้างบนกับข้างล่างจะมีแค่ตัวเดียวแบบนี้ เลข3ฟันธงหลักร้อยนะครับเลข3มา3งวดแล้วนะครับหลักร้อยนะครับตรงนี้ เลข5นะครับไปที่หลัก10นั่นเองแบบนี้ เราก็นำเลข3กับ5มาจับคู่กับ802ที่เราเลือกไว้นะครับก็จะเป็นเลข3 5แล้วก็8นะครับ350นะครับแล้วก็352นั่นเอง เราก็มีตัวเลขไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดละ3ชุดแบบนี้ นะครับเราคำนวณจากวันที่16พฤษภาคมนะครับไปออกวันที่1มิถุนายนงวดที่ผ่านมานั่นเอง352นั่นเอง นะครับแบบนี้เราตัดเลขถูกต้องนะครับ3 5เลข2มีตัว1แบบนี้ นะครับ3ตัวข้างหน้าก็ไปลุ้นกันเอาเองนะครับรางวัลที่1นั่นเอง นะครับ สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนคงจะพอเข้าใจนะครับหวังว่าคงจะพอทำได้นะครับเราจำแค่ตำแหน่งที่เราวงเอาไว้ตรงนี้ นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับส่วนข้อมูลกองสลากก็ไปจดให้ถูกต้องนะครับปีพ.ศ.ก็ตั้งตามที่ผมแนะนำนะครับ ที่มาทำให้ดูตรงนี้บอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับเพราะเป็นเรื่องของอนาคตไม่มีใครรู้ด้วยนะครับ ทีนี้เลขจะเหลือ3ชุดแบบนี้ได้ทุกงวด จุดสำคัญที่เราต้องเพิ่มเข้ามานะครับเราต้องรู้จุดนี้นั่นเองนะครับตัวสีแดงนะครับตัวสุดท้ายนะครับและจุดนี้นั่นเอง จะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับคัดตัวเลขจะเหลือแค่ตัวเดียวแบบนี้ นะครับฟันธงไปที่หลักร้อยกับหลักสิบมาวางคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกเอาไว้นั่นเอง นะครับแต่ถ้าทำให้ดูตอนนี้อาจจะเป็นการชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่น เอาเป็นว่า ใครชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขอยากได้สูตรไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับให้ติดต่อมาเบอร์นี้ นะครับ 0952429504 นั่นเองนะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ID Line ของทางช่องเรานั่นเองนะครับใครมี Line ก็พิมพ์เบอร์นี้เข้าไปแล้วก็ทักมาว่าอยากได้สูตรไปคิดเอง นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ หรือใครอยากจะพูดคุยกันก่อนก็พูดคุยกันได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยโทรมาได้เช่นกัน นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากันนะครับ มาดูว่าวันที่ 16 มิถุนายนนะครับเราคำนวณได้เลขตัวไหนบ้างนะครับเราคำนวณจาก 1 มิถุนาที่ออกคือ 352 ไปแล้วนั่นเอง ปีพศมาตั้งปีพศตั้งเหมือนเดิมนะครับปีพศมาตั้ง นะครับตำแหน่งเดิมจุดเดิมนะครับหลักร้อยวงไปที่หลักแสนรางวัลที่1นะครับหลัก10ครั้งที่1เลขท้ายนะครับกับหลักหน่วยครั้งที่2บวกกัน ตรงนี้ นะครับฝั่งหลัก10ก็วงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่1และหลัก10หลักหน่วยนะครับตรงนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่1นะครับไปบวกหลักพันรางวัลที่1ตรงนี้ อีกจุดหนึ่งไปดูหลักร้อยครั้งที่1เลขหน้าตรงนี้ นะครับ เลข5เรานำมาวางนะครับตรงนี้0บวก4ได้4เราก็มาวางแบบนี้นะครับเลข5มาวางตรงนี้5บวก2ได้7ก็มาวางนะครับ5บวก9 14ก็มาวางนะครับตรงนี้เลข3ก็วางตรงนี้ เราบวกกันลงมานะครับ5บวก5ได้10คือ0นะครับ4บวก6ได้10ก็คือ0เช่นกัน0บวก0ได้0 0เพิ่มเป็น1 1เป็น2เป็น3และเป็น4นะครับฟันธงไปที่หลักร้อยนะครับ5บวก5ได้10คือ0นะครับ7บวก6ได้13นะครับ0บวก3จะได้3 3เพิ่มเป็น4เป็น5เป็น6แล้วก็เป็น7นั่นเองฟันธงไปที่หลัก10นะครับ4บวก6ได้10คือ0นะครับ3บวก8 11คือ1 0บวก1นะครับจะได้เท่ากับเลข1นะครับ1เพิ่ม2จะได้เท่ากับเลข3 3เพิ่ม2จะได้เท่ากับเลข5ฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเองเพราะฉะนั้น วันที่16มิถุนายนถ้าใครจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หลักร้อยให้ติดไว้นะครับเลขกลุ่มนี้ หลัก 10 ก็เช่นกันให้ติดไว้เลขกลุ่มนี้นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับให้เราเลือกไปที่เลข 1 เลข 3 และก็เลข 5 นั่นเอง นะครับทีนี้หลักร้อยจะเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเวลาเราคัดออกมานะครับเราต้องรู้จุดนี้ นะครับหลัก 10 ก็เช่นกันนะครับเราต้องรู้จุดนี้สูตรที่ผมส่งไปให้จะมีบอกว่าเอาตัวไหนมาวางนะครับเอาตัวไหนมาวางนะครับเลข 5 ตัวนี้ จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเลข 5 ตัวนี้จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น มาวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราฟันธงเอาไว้แบบนี้ นะครับผม ใครสนใจนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าจะมีบอกว่าตัวนี้คิดยังไงตัวนี้คิดยังไงนะครับสูตรที่ส่งไปให้นะครับ 0952429504 เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ID Line นะครับ และก็เป็นเบอร์โทรด้วยเช่นกันนะครับจะทักทางไลน์ก็ได้หรือจะโทรมาคุยกันก็ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่าน เรื่องวิธีการคำนวณตัวเลขนะครับ แต่ถ้าเราจับคู่ทั้งหมด 0 1 2 3 4 อันนี้จะเป็นหลักร้อยนะครับผมจับคู่ให้ดูนะครับ3 4 5 6 7เราเรียงไว้แบบนี้เลขหลักหน่วยที่เราฟันธงจะเป็น1 3 5นั่นเอง นะครับเวลาจับคู่ทั้งหมดนะครับเลขทั้งหมดนี้วันที่16นะครับมิถุนายน16 มิถุนายนก็คืองวดหน้านั่นเองนะครับเลขทั้งหมดถ้านับดูดีๆนะครับ มีทั้งหมด15คู่นั่นเองเป็นชุด2ตัวนะครับ15คู่ นะครับถ้าใครสามารถที่จะนำเลขทั้งหมดไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ถ้าเราไปจับคู่กับหลักร้อย5ตัวนี่ก็หลายตัวมากนะครับประมาณ75ชุด นะครับแต่ถ้าเราได้สูตรไปนะครับ หลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวนะครับหลัก10จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นมาจับคู่กับหลักหน่วย1 3 5นะครับเลขในกลุ่มนี้จะมีแค่3ชุดเท่านั้น นะครับผม นี่คือเลขที่เราคำนวณงวดวันที่16มิถุนายนนะครับลองพิจารณาดูนะครับผมเรามาลุ้นกันนะครับว่าตัวไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับอยากได้สูตรไปคิดไปคำนวณด้วยตนเองก็ ทักมาหาผมได้ 0952429504 นั่นเองนะครับ หรือจะโทรมาก่อนก็ได้นะครับเลขในกลุ่มนี้เราตัดให้เหลือแค่3ชุดเท่านั้นเองนะครับ ช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ